ครับผมสวัสดีครับผมครับใครยังมีไฟแสงสีบ้างครับ เวลาเปิดเพลง เวลานั่งกินเหล้าครับผมครับแนะนำเลยครับไฟแสงสีครับผมครับ SPE ครับผมครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่เรานำมาใช้ในระบบรถแห่แล้วก็ระบบเวทีใหญ่ครับถือว่าได้รับความยอมรับมากสำหรับรุ่นนี้ยี่ห้อนี้ครับผมครับราคาก็แพงหน่อยพอสมควรครับเพราะว่าเขามีมอกด้วยนะครับผมครับไฟที่มีมอกเนี่ยเป็นไฟที่แพงมากขึ้นเลยครับอย่างที่นี้ครับ 2,250 บาทครับผมครับดูครับแสงสว่างครับผมครับดูหน้าตู้ครับผมครับนี่ครับใครที่มีตู้อยู่บ้านก็สามารถนำไฟเนี้ยไปส่องเพิ่มอารมณ์ในการเต้นในการฟังได้เลยครับผมครับไม่ว่าจะเป็นมีต้นไม้อยู่บนบ้าน แล้วก็สามารถเอาเนี้ยส่องลงมาตรงที่เรานั่งกินเหล้าครับได้สบายเลยสำหรับตัวนี้ครับผมครับแล้วก็ SPE ก็ถือว่ามีไฟหลายรุ่นมากครับผมไปมาไปชมบูธครับผมครับบูธก็จัดเป็นรอบหนึ่งครับแต่ไฟเขาขายดีมากครับผมครับก็มีครบตัวอย่างไว้เป็น BEAM ครับนี่ BEAM เห็นไหมครับไฟ BEAM ก็มีครับผมครับสำหรับบูธนี้ว่าเป็นครับตระกูลไฟบาร์ครับผมครับใครอยากเพิ่มประสิทธิภาพอัปเดตขึ้นมาครับในการกินเหล้าก็ไฟบาร์ไปเลยครับหรือบนรถแห่ผมก็เลือกใช้ตัวนี้เพราะว่าทุกหลอดครับสามารถเปลี่ยนสีอัตโนมัติถือว่าแน่นอนมากสำหรับตัวนี้ครับผมครับแล้วก็รุ่นใหม่ครับมาแล้วครับเนี่ยไฟบาร์ใหม่มาอีกแล้วครับผมครับรุ่นนี้ก็เป็นตัว 5 ตานะครับผม 5 ตาครับกันน้ำด้วยครับผมครับเนี่ยคำว่ากันน้ำถือว่าแพงมากพอสมควรครับไม่ว่าเป็นทางด้านตัวจับเห็นไหมครับตัวจับอะไรมีครบทุกอย่างสำหรับบูธนี้ครับ mix เล่นไฟก็ยังมีครบ ตัวเล็กตัวใหญ่ถือว่าครบหมดครับสำหรับตัวนี้ครับผมครับ นี่ครับตัวเล็กครับเริ่มต้นที่ 7,900 บาทครับผมครับตัวใหญ่ขึ้นก็เป็นตัวนี้ครับผมครับตัวนี้ก็หมื่นนิดครับคุมไฟได้เป็นร้อยตัวเลยนะครับผมครับแต่คนถามว่า mix ใหญ่เล็กมันต่างกันตรงไหนครับผมครับคือการโฟกัสไฟครับอย่างเช่นเนี่ย ไฟตัวหนึ่งเนี่ยเขาเรียกเป็นตัวเลยนะครับผมครับถ้าเราต้องการให้ติดอิสระปุ๊บ เนี่ยครับตัวนี้สามารถคุมถึงเป็นร้อยตัวแต่ถ้าตัวนี้ได้แค่16ตัวครับผมครับคุมอิสระนะครับผมครับนี่แหละทำไม mix ไฟเห็นไหมครับบางวง mix ไฟใหญ่เพราะว่าเขาต้องการคุมไฟทุกดวงครับให้ติดอิสระอยากได้สีนี้สีแดงนี่สีเขียวก็สามารถทำได้ใน mix ไฟเลยครับผมครับนี่แหละระบบไฟพาครับถือว่ามีหลายรุ่นหลายแบบมากครับราคาเริ่มต้นที่ 2,000 กว่าบาทครับสำหรับใครที่อยากซื้อไปเล่นไปส่องเล่นๆครับแนะนำเลยตัวนี้ถือว่าแน่นอนมากแล้วก็การรับประกันครับตลอดชีพครับจะตกจะพังรับประกันฟรีตลอดครับ 2,000 เนี่ยยังกันน้ำด้วยนะครับผมครับฝนตกฝนลงสงกรานต์สาดน้ำสบายมากครับผมสำหรับตัวนี้ครับผมครับและที่ข้อดีผมว่าครับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับผมสำหรับไฟตัวนี้ครับผมของบริษัทเนี้ถือว่าแน่นอนมากครับผมครับโอเคครับผมครับฝากไว้อีกหนึ่งบูธครับผม SPE ครับผมครับสวัสดีครับผม